สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้มีรถนะคะ เก๋งมานำเสนออีกคันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ หรือว่าตามหาตัว Vios โฉม Minor Change นะคะ วันนี้แพตตี้มีรถเข้ามาแล้วนะคะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ มาให้ชมกันเลยเนาะเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะนะเป็นตัวโฉมใหม่ Minor Change นะคะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือลูกค้าไม่มีเครดิตเลยก็สามารถออกรถได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะนะเดี๋ยววัดพาชมรอบๆรถเลยนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวไฟหน้านะคะอ่าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ลูกค้านะมาในชุดกรอบโคมไฟตัวเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นเส้นตัว V นะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เป็นแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะนะคะ ในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์นะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะนะแล้วก็มาพร้อมตัวสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าใส่สเกิร์ตมาแล้วนะคะ เป็นตัวสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยนะคะนะบอกเลยว่าใครได้รถคันนี้ไปคุ้มเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะเรามาชมในส่วนของแม็กกับยางกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กอดอยจากโรงงานนะคะเดิมๆเลยนะคะ สวยๆนะคะ แม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะนะจะได้เป็นแม็กและยางขอบสิบห้านะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะนะฟิล์มนะคะ ติดฟิล์มดำมารอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกันสาดรอบคันเลยนะคะ มาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะได้เป็น แอล อี ดี แล้วนะคะนะนะคะ มาพร้อมกับตัวเส้นโครเมียมตัดตรงตัวโคมไฟท้ายนะคะนะคะสเกิร์ตนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะสองจุดนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวท้ายนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะจะเป็นตัวสปอยเลอร์ติดกับตัวกระโปรงนะคะ ฝากระโปรงนะคะ นะคะ เป็นตัวสเกิร์ตจาก ศูนย์จากโรงงานแท้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่ารถสวยนะคะ สภาพเดิมๆน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ที่ใครที่มองหานะคะตัว Vios นะคะใช้งานนะคะ ผมบอกเลยว่าได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะนะเรามาชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัว ด้านข้างนะคะ ตัวด้านข้างแผงประตูนะคะ ตัวฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้าจะได้ออโต้ฝั่งคนขับนะคะนะคะ แล้วก็ สำหรับตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวคิ้วตรงนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสี พิงโกลนะคะ ถ้าเป็นตัวปี สิบหก ตัวเดิมจะเป็นสีบอล นะคะนะปรับกระจกมองข้างออโต้ไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะนะ สำหรับจอเครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ ในส่วนของ แอร์ ก็เป็น แอร์ อนาล็อกนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวครอบเกียร์นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ใส่ตัวแคปล่ามาให้แล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะนะคะ ยังไม่มีรอยขีดขาด นะคะ เบาะเดิมนะคะ ในส่วนของ ผู้โดยสารข้างหลังนะคะ อ่ะเดี๋ยวพอดแผนกล้องให้ชมเลยนะคะว่าเบาะนะคะ ในห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ บอกเลยว่าสภาพนะคะ สวยๆนะคะนะคะ ในส่วนของ หลังคาข้างบนนะคะ นะคะ หลังคาข้างบนนะคะ ไม่มีรอย เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้านะต่อไปเดี๋ยวพอพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันนะคะนะเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะนะ มาเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ค่ะเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะอ่าเดี๋ยวพันให้ชมนะคะ บอกเลยว่าในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ แห้งสนิทเลยนะคะนะคะ ตรงเครื่องก็ไม่มีนะคะนะคะ รอบๆห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวให้ชมเลยนะคะอ่า นะคะความ การรักษารถนะคะนี่ค่ะ บอกว่า รักษาได้ดีเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ เรามาชมในส่วนของคานกันต่อเลยนะคะ บอกเลยว่า คานแท้คานเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยน็อตนะคะ ยังไม่มีการขยับนะคะน็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ ก็ในส่วนของตัว สติกเกอร์มอกจากโรงงานนะคะเรามาชมในส่วนของฝากระโปรงนะคะ บอกเลยว่าฝากระโปรงเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงแท้นะคะนะคะ ดูจากตรงนี้เลยนะคะว่า เขาจะมีตัวตัวโลโก้นะคะ แบรนด์ของ Toyota นะคะ ประทับลงที่ฝากระโปรงเลยนะคะ ในส่วนของรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตตรง ขอบฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวก็แผ่นกล้องให้ชมเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ตัวนี้จากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่มีรอยแกะนะคะน็อต หรือว่าพุกยังแน่นเลยนะคะนี่ค่ะสภาพเดิมๆนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ เราเน้นรถโครงสร้างเดิม ไม่มีการกลับสีนะคะ ไม่มีการ ตัดต่อตัวเครื่องตัวถังนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ นะรถทุกคันถูกต้องตามกฎหมายโอนได้นะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพัดพาชมรอบๆรถภายในภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมรีวิวอยู่นะคะนะคะสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อกับแพตตี้ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ มาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ อ่ามีสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยก